สวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็คือฮอตเวอร์
อุ้ย สบายดีครับก็ดีใจมากครับที่ Mad Unicorn นี่คือซีรีส์จาก GDH แล้วก็ on ทั่วโลกเนาะทั่วโลก 190 ประเทศนะฮะก็ ทำให้คนดูเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่ารวมถึง ทั่วโลกครับก็ feedback ดีมากๆรวมถึงเรียมครับก็เป็นบทตัวละครหนึ่งที่ทุกคนชื่นชอบขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มาน้อยแต่ว่าปังมากเขาบอก
มาน้อยแต่ว่าปังมากนะดีใจนะฮะคือตอนแรกก็ คือตั้งแต่ GDH ติดต่อเข้ามาเนี่ยผมก็ดีใจแล้วเพราะว่ามันก็เป็นอีกฝันหนึ่งเนาะที่ผมอยากเล่นกับทางค่าย GDH คือเราก็ดู GDH มาตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองไทยเราก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเราอยากร่วมมืออยากร่วมงานด้วยครับ ก็ สุดท้ายเรื่องแรกแล้วก็ on air Netflix เรื่องแรกของผมแล้วก็เรื่องแรกจาก GDH ก็ ทำให้คนรู้จักเยอะขึ้นทำให้คนรู้จักตัวเรียมเยอะขึ้นก็ดีใจมากครับ
มันมีความคาดหมายเราไปเยอะมากไหมคะเพราะว่าจริงๆบทมันก็น้อยแล้วเราไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ ขนาดนี้
หมายถึงผมคาดหวังเยอะไหม
เออมันแบบ
คือ คาดหวังเยอะฮะคาดหวังเยอะเพราะว่า ตัวละครที่ทางพี่พ่วงกับพี่ไก่อะบอกมา เราสองคนช่วยกันดีไซน์ออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้ว ทุกซีนทุกวินาทีทุกอย่างของเรียม เราตั้งใจดีไซน์ออกมา มากนะฮะแล้วก็หวังที่จะตอน on air เนี่ยจะออกมา feedback ดีซึ่งมันก็ดีเราก็ดีใจมากครับดีใจสุดๆครับ
เห็น feedback ไหมคนไม่ได้คิดว่าเป็นบี้พอรู้ว่าเป็นบี้แบบตกใจ
เห็นเยอะมาก
คิดว่าเป็นดารา
คือเขียนกันเยอะมากคือแบบดาราจีนหรือเปล่าแบบดาราจีนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือหลายหลายคอมเมนต์เลยที่ว่าเอ้าบี้เหรอแบบดูไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจอในประเทศไทย
เพราะว่าเขาบอกว่าบี้หล่อมาก
หรื
เขาบอกว่ามันหล่อเกินไปมันหล่อเกินบี้เขาสัมภาษณ์เขารู้จัก
อมัน หล่อเกินไปโอ้ หล่อกว่าบี้ แสดงว่าก็เป็นเรื่องดีนะเรียมนี่หล่อกว่าบี้ <laughs> ก็แสดงว่าก็ยังหล่ออยู่ครับ
เหมือนเราตั้งใจว่ามันจะต้องหล่อมากๆด้วยไหมคะในเรื่อง
ตั้งใจต้องหล่อมากมันคือผมว่าพยายามหล่อให้สุดอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งครับด้วยมุมกล้องของผู้กำกับเนี่ย เขาตั้งใจทำให้นักแสดงทุกคนดูดีเลยทีเดียวครับเขาพยายามหามุมกล้องให้กับนักแสดง ถ้าทุกคนตั้งใจดู Mad Unicorn ครับมุมกล้องของ ทางผู้กำกับเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเหมือน feel หนังนิดนึงนะถ้าดูดีๆแล้วก็ production ทุกอย่างถ่ายออกมาทำให้นักแสดงนี่คือมีแต่เสริมครับ ทุกคนดูดีหมดครับไม่ใช่แค่ผม
แต่เราก็ดูหล่อขึ้นจริงๆ
จริงเหรอฮะ
ไหมเอาเรา
หลายคนชม
จริงเหรอฮะ
ตัวเราคิดว่ามันเราแบบหล่อ
เราคิดว่าเราหล่อขึ้น
ผมอะฮะผมว่าตั้งแต่ผมเล่นเลียมมาทุกคนชมว่าหล่อขึ้น <laughs> ก็เป็นเรื่องดีครับ
แต่ตอนนี้เราก็ได้ฉายาหล่อกินคนไปแล้วนะใน
หล่อกินคนไปแล้วนะ
โอ้โห
ฝ่ายภาคผู้ชาย
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากก็ดีใจฮะที่มีทั้งแฟนๆทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ดีใจอะครับดีใจมาก
คุณภรรยาว่าไงบ้างคะ
ภรรยาบอกว่าเก่งมาก <laughs> ภรรยาบอกว่า คือเขารู้แหละว่าผมอยากจะ มีงานแสดงออกมาให้ คนไทยได้เห็นมากขึ้นเนาะเพราะว่าซีรีส์ของผมที่ on air อยู่ที่เมืองจีนเนี่ยบางเรื่องคือไม่ได้ฉายในไทยสักทีเดียวแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมฮะตั้งแต่ที่เล่นกับพิชชี่ที่เป็น ซีรีส์จาก ตอนนั้นที่เราถ่ายกันมาก็นี่ก็เป็นเรื่องต่อมาเนี่ยแหละที่ทำให้คนรู้จักผม มากขึ้น
ในสายตาคุณกิฟเขาก็มองว่าเราหล่อขึ้นหรือเปล่าคะ
กิฟเหรอ
ใช่
ก็ต้องรออยู่แล้วไหมอ่ะ
เขาชมไหมว่าแบบเหมือนได้แบบเหมือนได้สามีใหม่อีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับที่เราเคยพูดไป
โอ้โหไม่ครับ คือเขาอะชมผมในเรื่องการแสดงมากๆเขาก็รู้สึกว่าการแสดงของเบี้ย มันดูโตขึ้นมันเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น คือต้องขอบคุณทางทีมงานอะขอบคุณทางผู้กำกับด้วยช่วยได้เยอะจริงๆครับช่วยได้เยอะจริง
เขาอวยยศเราขนาดไหน
ภรรยาเหรอฮะ
เอ
ภรรยา
อเพราะว่าโอ้โหคนเขาก็ชมกันทั่วประเทศเนาะ
เขาอวยผมมาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาจะเดินมาหาผมพูดว่า ภูมิใจในตัวบี้นะ ดีใจ ในความสำเร็จด้านการแสดงอีกก้าวหนึ่งของบี้นะ เขาก็จะชมเป็นประจำอยู่แล้วคือต่อให้มีอะไรหรือไม่มีอะไรเราก็ชมกันตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะแบบเหมือนแบบภูมิใจในตัวบี้มากกว่า
support กันตลอด
support กันตลอด
ทีนี้เราหล่อขึ้น hot ขึ้นเขาแบบมีห่วงมีแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะสาวๆบางทีเราเยอะอะไรแบบเนี้ย
ลูกโบลูกจอง
เราไม่ค่อยห่วงกันมากอยู่แล้วเพราะว่า relationship ของเขามันจะ10 ปีแล้วฮะคือเราก็เหมือนเพื่อนสนิทมากๆฮะเราทุกวันอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนสนิท เรื่องห่วงคือของเรามันตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเราแบบว่าเรารักกันมากเรารักจนคือลืมเรื่องนี้ไปเลยทุกวันของเราก็มีแต่ เสริมกันแบบว่า ให้กำลังใจกันฮะไม่ค่อยห่วงกันครับ
เป่าเราแบบลูกๆอะค่ะเป่าเป่าเขาดูผลงาน
ลูกเนี่ยห่วงหนัก เป่าเป่าเป่าเป้อย่างเงี้ยห่วงพ่อหนักมากคือเห็นพ่อในจอมือถือกับนางเอกคนอื่นนี้ไม่ได้เลยนะ ทำไมไม่ใช่แม่ สไลด์เลย เดินมาแบบไม่ชอบ
เขา
อะไร
ใครหนักกว่าใครหนักกว่า
ใครหนักกว่ากันคะพี่หรือน้อง
เป็นทั้งคู่ครับเหมือนเขาหัวกันนะครับ คือแม่ไม่ต้องมาห่วงครับลูกนี้หนักครับ ลูกนี้ เดี๋ยวนี้ถ้าเลทอีกหน่อยโทรมาแล้ว กลับกี่โมงคะ เมื่อไหร่จะกลับคะ
แม่สั่งหรือเปล่า แม่เขา spoil มาหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจ
นอกจากคนที่เขาชื่นชมเรียมแล้วแล้วคนยังชื่นชมความรักของเราในชีวิตจริงด้วยแบบเหมือนจากหนังก็คือย้อนกลับมาชื่นชมในความรักของเราด้วย
ก็ จริงๆผมจะพูดอีก moment หนึ่งที่อยากจะขอบคุณกิฟมากด้วยความที่ ตั้งแต่ชีวิตผมมีเขาเนี่ย เขาเป็น supporter ที่ ดีมากๆสำหรับผม เพราะฉะนั้น ความเป็น positive ของเขาความเป็น supporter ของเขาเนี่ย ผมเอาสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมาใส่ในตัวเรียมด้วย คือเรามีตัวอย่างที่ดีอยู่กับเราตลอด แล้วเราก็ใส่ในตัวละครซึ่งทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเรียม ชื่นชอบผมมันมีส่วนหนึ่งที่อยู่กับกิฟด้วยอันนี้ต้องขอบคุณเขาเหมือนกัน
ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าคุณกิฟคือเรียมในชีวิตจริง
ได้ไหม
ใช่ครับเขาก็ support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอครับ
แล้วแผนหลังจากนี้ในเส้นทาง
ก็
แสดงหรือว่า
คือการแสดงคือของบี้ก็มีมาเรื่อยๆก็อยู่ที่บทที่เราจะลุยเรื่องอะไรครับจริงๆผมก็เป็นคนที่ อยาก มีบทที่มันท้าทายมากครับที่อยากจะเล่นครับแต่ปีนี้ผมจะทำเรื่องเพลงครับมีอัลบั้ม EP After the Rain นะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงปลายปีน่าจะปล่อยประมาณ 5-6 เพลงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะทุกสตรีมมิ่งแล้วก็ ทางออนไลน์ก็ติดตามได้ครับ BIEXU ครับตั้งใจจะปล่อยเพลงครับ
เป็นเพลงไทยเพลงจีนหรือเพลงผสม
ผสมครับมีทั้งไทยจีนและภาษาอังกฤษด้วย ก็ฝากทุกคนแล้วก็ผมกำลังจะเปิดโรงเรียนด้วยฝากโรงเรียนด้วยครับโรงเรียน Next Idol ครับที่จะเกิดขึ้นในปลายสิงหาคมนี้นะเป็นโรงเรียนที่สอนร้องเพลงสอนเต้นแล้วก็ สอน acting ด้วย อยากจะ ผลักดัน T-pop ให้ไปไกลอีกครับ ก็ขอให้เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะสร้างไอดอลใหม่ๆให้กับประเทศไทยครับ
แต่ว่าคนก็ชื่นชมเป่าเปามากอยู่
เหมือนเขาได้แบบ
กับคลิปได้เลือดพ่อ
ได้เลือดพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเต้นเขา
อ๋อจริงๆเขาได้เรื่องแม่ด้วยนะถ้ารู้ว่าแม่นี่เต้นเก่งนะ
เออไม่มีใครเห็นแม่เต้นเห็นแต่พ่อเต้นอย่างเงี้ย
<laughs> ครับจริงๆเด็กๆเขาก็มีฝันของเขาแหละก็เราก็ support เขาให้เต็มที่ครับเขาอยากจะเป็นอะไรผมก็ support ตลอด
ตอนนี้คือเส้นทางเขาชัดยังไงนี่
ชัดไหมเหรอเขาก็มีบอกว่าหนูอยาก เป็นเหมือนป๊าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมาบอกเขาตลอดนะคืออยากเอาป๊ากับมามีเนี่ยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จคือเราต้องไปดูอาชีพหลายๆอย่างหลายๆหลายๆหน้าที่การงานของแต่ละฝ่ายเนาะว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไรไม่ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยป๊าม้านี่คือ success แล้วนี่เก่งแล้วหนูอยากเป็นเหมือนป๊าม้าอันนี้ไม่เอาอันนี้เราจะสอนลูกแบบนี้ครับอย่ารู้สึกว่าป๊านี่อยู่บนเวทีมัน เฉิดฉายเรื่องแสงแบบสวยเป็น star อย่างเงี้ยคือมันมีอีกอย่างอื่นหลายอย่างมากที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสอนเขาตลอดแต่แล้วสุดท้ายแล้วเขาแบบหนูก็ยังอยากเป็นไอดอลหนูก็อยากเป็นศิลปินก็ผลักดัน support
ก็คือใช้ช่วงเวลาในการให้เขาค้นหาตัวเองอย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับ ระหว่างที่เขาอยากเป็นไอดอลเนี่ย ผมก็ผลักดันก็ลองดูหาทางของตัวเองให้ได้ครับ
สุดท้ายพี่อยากถามว่าพอ plan ต่างๆอยู่ที่ไทยอ่ะปีนี้คือพี่จะอยู่ไทยแบบยาวๆเลยปะ
ปีนี้เหรอฮะปีนี้plan ของผมนะตอนนี้ยังเป็น plan ที่อยู่ไทยยาวๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานที่ไทยเยอะขึ้นครับ แล้วก็ ตั้งใจที่จะทำเพลงในไทยฮะก็อยากจะทำให้มันดีครับ เป้าหมายในปีหน้าปีต่อๆไปก็จะทำเพลงออกมาหลายๆเพลงนะฮะก็อยากจะทำงานเพลงให้มันปังให้มัน work ครับ เพราะว่าทุกอย่างของผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนองมิวสิกวิดีโอคือผมอยู่ในช่วง process ที่ทำเองเกือบทั้งหมด ก็อยากจะให้ทุกคนช่วย support บี้ชีคนนี้นะครับ กับวงการเพลงอีกรอบครับ
โอเคขอบคุณค่ะ insert ก่อนนะคะพี่ insert ก่อน
ลูกๆ happy เลยดิ
ฮะ
มาอยู่นี่แล้ว
ดีใจ อยากอยู่กับลูกด้วย
Welcome to Star Society.